สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูกล้วยบวชนะคะ กล้วยบวชชี ซึ่งเป็นกล้วยที่ สุกงอมแล้วนะคะ แทนที่เราจะทิ้ง นะคะ เราก็สามารถนำไปนึ่งทั้งเปลือกนะคะ จากนั้นก็แกะเปลือกนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้น แล้วก็ไปเตรียม น้ำ กะทินะคะ ก็คือ ใช้น้ำละลายกับน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ จากนั้นก็ใส่กะทิลงไปนะคะ เราก็จะได้ น้ำของกล้วยบวชชีแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ นำกล้วยลงไปในน้ำกะทินะคะ ต้มสักแป๊บหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องนานนะคะ เพราะว่ากล้วยของเรามีความสุกอยู่แล้ว เนื่องจากเราไปนึ่งนะคะ ง่ายๆนะคะ เราก็จะได้เมนู สร้างสรรค์นะคะ ก็เป็นเมนูของหวานในวันนี้แล้วนะคะ อันนี้กล้วยครึ่งหวีทานไปแล้วสุกงอมทานไม่หมดนะคะ ก็เลยนำมา ทำเป็น กล้วยบวชนะคะ เป็นไงคะหน้าตา น่ารับประทานไหม โอเคนะคะ สร้างสรรค์เมนู กะทิไม่ต้องให้มันมากนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เสน่ห์ปลายจวักเจ้านางน้อยค่ะ